สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวหม่อง Channel นะจ้ามื้อนี้สาวหม่องพาพี่น้องมาหว่านข้าวเนาะพี่น้องฝนตกน้ำท่วม สาวหม่องก็รถไถใหญ่ก็ลงบ่ได้เนาะพี่น้องลงได้แต่รถไถน้อยเนาะช่วงเนี้ยเบิ่งบรรยากาศทิวทัศน์น้ำพี่น้องฝนตกก่อนจะไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สาวหม่องนำแน่เด้อจ้าถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดการติดตามก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวหม่องนะจ้าพอพี่น้องไปชมกันเลยจ้า การไถนาแบบโบราณพี่น้องบ่แม่นโบราณดอกจ้าแบบแบบแต่เก่าที่สาวหม่องเกิดมาได้สามสิบกว่าปีแล้วเนาะตั้งแต่สมัยสาวหม่องเป็นเด็กน้อยนะพี่น้องกะบรรยากาศแบบเก่าๆกลับคืนมาเนาะนึกถึงหวนเก่าความหลังเนาะพี่น้องการดำไร่ดำนาเนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้มีแต่ว่านเอาว่านแห้งว่านผงนะพี่น้องซุมเดี๋ยวนี้กะสิได้ดำ นี่ ไถรถนี่ น้ำหลายๆเนาะ น้ำหลายเนี่ยใต้น้ำให้พี่น้องเบิ่งแหน่ น้ำหลายหลายฝนตกดีพี่น้องฝนตกทุกมื้อ ฝนตกทุกมื้อเลยจ้า น้ำหลายค่ะ น้ำหลายหลายสาวหม่องกระแซเข่าไว้เอาไว้ถว่านพี่น้องเพราะว่ามันจะมีเม็ดลีบเม็ดหยังนี่ อยู่ข้างหัวคะน้านี่ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็แช่ไว้ให้มันหนักยามนั้นเขาก็ว่านเลยพี่น้องว่านงอย ว่านต้มนะพี่น้องแต่บ้านสาวหม่องเอิ้นว่านงอย บรรยากาศแบบเก่าๆ ขี้ฟ้ากระตังเข้ามาอีกแล้วพี่น้องคือสิตกอีกอยู่ดอกสาวหมองคิดว่านะตกดีดี ตกกระจมบ่ตกกระจมบ่มีความพอดีเลยจ้า แต่ว่าปีนี้ฝนตกมาตั้งแต่เดือนมกราพุ่นนะพี่น้อง มกราพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจนถึงขนาดนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้องบางมือก็ตกติดต่อกันสามมือ ในปีนี้พายุเข้าสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมน้ำบ่แม่นน้อยๆท่วมให้นะอันนี้ก็เป้งออกซื่อๆได้นี่จ้าเพราะว่าสาวหม่องสีทอนจากไฮ่นี้แล้วก็ไปใส่ไฮ่พูนพุ่นน่ะห้อยเป้งอยู่พี่นะพี่น้อง อันนี้เป็นน้าข้างเคียงจ้าน้าพี่น้องกันนี่ล่ะ น้าพ่อใหญ่น้ำหลายหลายพี่น้องเบิ่งสิว่านได้บ่จ้ามีแต่ดำลูกเดียว พูนหม่องรอห้วยพูนแห่งน้ำเคียงขาองค์นะพี่น้องคันบ่ว่าเคียงแอวว่าเลิกเลิกน้ำนะเฮนะแต่ว่าปลาตัวใหญ่ใหญ่ ปลาตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง แต่ว่าเอาบ่ได้ได้แต่ตัวน้อยๆเนาะ นี่ แฟนสาวหม่องก็ขาดนะ ใส่อีทุบเอาพี่น้องบ่ทันได้ใส่ขาด ใส่ทุบทุบให้ขี้ตมมันมุนก้อนละเอียดก้อนแล้วค่อยใส่ขาดอันมาขาดทีหลังเนาะจ้าก่อนสิเฮาสิหว่านเม็ดข้าวลงไป นี่ขาด ขาดน้าไปน้ำพี่น้องปั้นอีทุบไปน้ำก็ได้ปลา ปลาคอ ได้ปลาคอพี่น้อง กระโตพอดีนี่ละตำปนปนพอดีพี่น้องใส่หมอปลาแดกต้มปน แช่น้ำไว้ก่อน บรรยากาศน้ำท่วมพี่น้องบรรยากาศแบบแต่เก่า บรรยากาศแบบแต่เก่ากลับคืนมา พูนนี่พ่อกับน้องซ้ายสมองจับป่าพี่น้อง เอารถไถนาหน่อยปั้นนาใส่อีถูบปั้นเอา แมงกีซ้อนหลายหลายพี่น้องเอ้ย ทั้งอีปู่ทั้งแมงกีซ้อนทั้งป่า หลายคักหลายแน่ อุ้ยป่าตัวน่ะ เห็นป่ากะย่างไปปั้นเอาพี่น้อง ไปปั้นให้มันเป็นขี้ตมเบิ่งว่าป่ามันสิขึ้นหม้องใดบ่ อุ้ยปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกพุ่นน่ะอุ้ยได้ปลาดุกแล้วบัดนี้ ปลาดุกมันๆเนาะพี่น้องปลาดุก ใส อันนี้ปลาคอ โอ้ได้ปลาคอตัวใหญ่อยู่ตัวเนี่ย พอกำลังได้ปลาดุกมาแล้ว ได้หลายตัวได้เนี่ยได้สี่ตัวแล้วปลาคอกับปลาดุก
นี่ใครวะ
อืมไหนเบิ่ง
ใคร
อุ้ยปลาดุกคือสิไข่ได้พี่น้องนี่ ตัวกำลังงามๆเลยจ้า อือ แมงกีซ้อนแมงกีซ้อน ใส่เบิ้งใส่เบิ้งตัวแมงกีซ้อน แมงกีซ้อนปีนี้แพร่หลายหลายพี่น้องเนี่ย ก็สิว่านข้าวเหนียวก้อนพี่น้องให้นี่เป็นให้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวข้าวเหนียวกอคอหก นี่แช่ไว้อยู่นี่จ้ะแช่ข้างๆกันเพราะว่า น้ำมันหลายเนาะแช่น้ำให้นี่ไว้ เออรถไถแบบแต่เก่า โอ้ยแมงกีซ้อนหลายหลายพี่น้อง เขาฟังเบิดแล้ว ปลาดุกปลาดุกปลาดุกไปหยังพุ่นน่ะเห็นทางหลังอยู่พุ่นน่ะ ปลาหยังนะ ปลาโลดคือปลาดุกคือปลาดุกได้นะเป็นสั้นนะ บ่ได้เอาตะแกรงมาตักเนาะตะแกรงอันใหม่นะเนาะหมู ปลาดุกตัวนะพอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาดุกปลาดุก อืม คันบ่เอาอันนี้ตีเอาก็บ่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวก็อยู่กันหลายเนาะ
ปลาดุกหลายยังวะ อืม นี่ได้ปลาดุกต้มแล้วพี่น้องได้ป่นได้ต้มแล้ว ปลาดุกอุ่ยด้วยตัวเหลียงๆนะ ปลาดุกอ้วนเด้ล่ะแต่ปลาคอจ้อยๆหัวโป๊โปหัวโปโป น้ำหลายคักหลายแน่พี่น้องเป้งไปหม้องใดก็บ่ได้ เพราะว่าต่างไร่ต่างมีเนาะพี่น้องจ๋านาไผก็มีน้ำเบิดจักสิเป้งไปหม้องใดแต่ก็ดีแน่นะสาวหม่องกะโนนอยู่หน่อยหนึ่งเนาะพอได้เป้งทอนกันไปทีละไร่ทีละไร่หว่านไร่หนึ่งก็ทอนน้ำไปไร่หนึ่งจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าบ่มีน้ำซะเลยมันก็ไถยากเนาะพี่น้องก็สิเป็นขี้ตมเหนียว สาวหม่องก็เลยตัดสินใจหว่านก่อนหมู่ก่อนเพิ่น ถ้าเราหว่านทีหลังต่างคนต่างเป่งน้ำมาเนาะมันก็สิทับถมกันไปทอนกันไปก็สิบ่ได้หว่านง่ายนะพี่น้องก็เลยได้หว่านก่อนหมู่ สาวหม่องบ่ได้ไปเก็บเห็ดดอกจ้ามื้อนี้บ่ได้ว่างไปเพราะว่าหว่านข้าวเนาะ เดี๋ยวให้หว่านข้าวเสร็จสาวหม่องก็สิไปหาเห็ดคือเก่าละพี่น้อง บรรยากาศดีดีอยู่ทุ่งอยู่ท่านะ สาวหม่องมักจั่งซี้ล่ะจ้า บรรยากาศแบบเก่าๆบ้านเมืองแต่เก่าอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ที่ว่าสาวหม่องเกิดมาสาวหม่องก็ได้มีรถไถเดินตาม ตั้งแต่สมัยไถควายพู้นล่ะพี่น้องสาวหม่องเกิดมาแบบได้ไถควายนะพี่น้องจ๋าย่างย่างตามควายนะบัดนี้พออีกสักพักหนึ่งสามสี่ห้าปีขึ้นมาก็มีรถไถคูโบต้าน้อยเนาะรถไถคูโบต้าน้อยเดินตามเฮานะจ้า บัดนี้ต่อไปก็สิเป็นรถไถนาใหญ่เนาะคูโบต้ารถใหญ่นะพี่น้องหมู่นั่งขับนะจ้ะแต่สาวหม่องเกิดมาก็ตั้งแต่สมัยไถอั่นไถควายพู้นเนาะนอนตมแล้วก็สมัยนอนนาหานกหาหยังกินเนาะ ก็เป็นแบบบรรยากาศแต่เก่าละจ้ะน้ำท่วมแบบนี้ละสมัยแต่เก่าน่ะ เป็นบรรยากาศแบบบรรยากาศดีนะพี่น้องอยู่ทุ่งอยู่ท่าบ่มีมลพิษอิหยัง หาปูหาปลากิน หาเห็ดหาหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้า ก็ฝากไว้นำเด้อจ้า ช่องสาวหม่อง Channel เนาะพี่น้อง ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกๆท่านเด้อจ้า สาวหม่องบ่ได้ไปเก็บเห็ดเนาะมื้อนี้เพราะว่าอยากหว่านข้าวอยู่กะขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า